พูดเลยใช่ไหมคะ
ได้ก็ได้ไม่ได้ไม่เอา
ของขวัญวันเกิดเลยขอของขวัญวันเกิดก่อนเลย
ไลฟ์ค่ะ
ของวันเกิดก่อนเลย
ขวาค่ะไลฟ์ค่ะไลฟ์
ขอโทษค่ะ
ติดค่ะ
ไลฟ์ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะเดินแล้วค่ะ เปิดด้วยอะไรอ่ะเปิดด้วยอะไรเปิดด้วยอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลางเลยค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ แฟนมาหนาแน่นมากเลยอ่ะ
แน่นมากครับ
เสียงกรี๊ดก็หึ่มมากเลยคุณ
เงียบนะ จริงๆเงียบนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เราเราให้เงียบเพราะว่าเดี๋ยวลูกๆแตกตื่น
ช่วงแรกช่วงแรกไงช่วงแรกแต่ว่า
ใช่ ช่วงแรก
ตอนแรกน้องวอร์มีความแบบกังวลนะที่จะต้องพาแบบว่าลูกมาออกงาน
ผมกังวลเพราะว่าคือเขาไม่เคยเขาไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้ แล้วก็คือคือเห็นอาการตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าโหแบบตกแล้วแต่ว่าน้องเขาแบบทำได้ดีใจสู้มากเลยครับก็แบบ ดีกว่าที่คิดมาก
เราเรามีต้อง train หรือกล่อมหรือว่ามีแบบว่าต้องแบบว่าเขาเรียกเอาขนมมาล่ออะไรอย่างเงี้ยไหม
คือคือที่ฝึกตลอดปกติจะพยายามให้เขาโฟกัสแล้วก็มีสติอะครับเวลาเขาจะหลุดออกสติอะก็ก็ต้องสั่งคำสั่งเขาให้แบบว่าคอยหรือว่าโฟกัสเขาก็จะมีสมาธิมากขึ้น แล้วเราก็แบบ จะนิ่งขึ้นนะครับ ก็เลยต้องต้องต้องคอยพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็จะสบายแล้ว
มากเลยฮะ
ออกงานได้
ใช่อันนี้เป็นงานแรกประเดิม
ของยิมเหมือนบอกว่าฝึกมาสามเดือน
เอางี้สามเดือนสำนักเดียวกัน
อ่า
เดียวกันมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเหมือนมนุษย์เลยครับ ไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะเก่งในแบบเดียวกัน
อ่า
น้องหมาก็เช่นกันเขาจะมีคนที่ถนัดแบบนี้แบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างซูรูก็คือ
อ่า
อาการออกตั้งแต่อีเวนต์แรกๆเลยครับคือเขาจะค่อนข้างกลัวคนมากบวกกับไม่ชินพอไม่ชินสถานที่ใหม่เขาก็จะ แสดงความเป็นเจ้าของเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าก็จะเป็น น้องคนหนึ่งที่ต้องมีแพมเพิร์สไว้อะไรอย่างนี้
คือน้องพร้อมเรี่ยราดตลอดเวลา
น้องพร้อมจองว่าที่นี่คือถิ่นเขา
จอง
ยังไงที่ผมฮะอะไรอย่างนี้
reserve แน่นอน
ใช่ก็เลยนั่นแหละสามเดือนที่ห่างหายจากบ้านไปเพื่องานวันนี้วันเดียว แต่จริงๆก็ทำได้ดีนะพอทุกคนเงียบแล้วก็ยังนิ่งกว่าที่คิด เพราะว่าอีเวนต์แรกๆแฟนคลับ ห้าสิบ คนอะไรเงี้ยเป็นอีเวนต์ปิดโอ้ตะเลิดเลยครับเป็นลูกข่างเลย
หมุน
ใช่เพราะกลัวกลัวเสี่ยงมากตอนนี้ดีขึ้นก็โอเคฮะแซมเมอร์ก็บอกสู้ๆอยู่นั่น
สู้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 ครับ
กลับมาให้รางวัลไหม
ก็ก็
ให้
ให้ทุกวันอยู่แล้วก็ได้ทานไปหน้าคานิโน่ก็เหมือนเป็นรางวัลอยู่แล้ว
รางวัล
มีต่อใจของแมว
ถูกต้องครับผม
นั่นแหละ
โดยรวมภูมิใจลูกๆไหมคะกับที่ออกมาวันนี้แล้ว
ภูมิใจมากๆ ตอนแรกแบบเห็นใจมากๆเลยนะ หูแบบตกแล้วอะ แต่ว่าน้องเขาแบบใจสู้มากๆเลย รู้สึกว่าภูมิใจมากๆที่แบบว่าทำ ไม่รู้ทำเพื่อเราอะไรหรือเปล่า แต่ว่า
สู้นะเขาก็สู้นะ
คือใช่เขาสู้มากๆเลยครับ
เพราะว่าถึงถึงเวลาเจอคนเยอะๆนี่คือแบบว่า
ใช่ ใช่เขา
น้อยมาก
ครับ
ใช่หางก็ตกไปแล้วมันก็เป็นสัญสัญญาณบอกแล้วว่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม
พยายามทำให้เขานิ่งที่สุดแล้วก็
แต่เขาก็ นั่นแหละ
ทำได้ก็ก็ยังทำได้ใน part ของเขานะ
ไม่ชิน เฉยๆครับ
อีกหน่อยอาจจะติดใจแบบว่าขอพ่อออกงาน
ออกอีเวนต์
อืม ผมคิดว่า ผมคิดว่าคือโดย โดยธรรมชาติของ แซมเมอร์อยู่แล้วอะครับ เขาเป็นคนแบบว่าเวลาเจอคนแล้วก็จะเล่นเล่นเล่นถ้าเกิด
เขาเป็นคนใช่ไหม
<laughs> ยิ่งเยอะขึ้นผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาชินน่ะ มันก็จะน่าจะชินไปเองอะครับ อันนี้เป็นงานแรกของเขาเฉยๆฮะ
เตรียมใจไว้ไหมหลังจากนี้เขาอาจจะฮ้อนกว่าเราแล้วนะ
ใช่
เออ
เตรียมใจไว้หรือยัง
ผมทำใจตั้งแต่คลิปที่ที่ป้อนอาหารแล้วครับ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งล้านวิว ผมยังทำไม่ได้เลย คือแบบ
ไปแล้ว
มันเบอร์ใหญ่แล้วอ่ะ มันมันนั่นแล้ว
อ่า
สอนปั้นหม้อด้วยเลยไหม
สอนปั้นหม้อ
อาบน้ำกันทั้งวันเลยทีเดียวเชียวขนอย่าง
ให้น้อง
อาจจะเป็นสิบล้านวิวเลยนะสอน
นั้นนะฮะ
โอ้โห
ปั้นหม้อ
น่าสนใจครับ น่าสนใจ
อ่ะ
อ่ะ
ถาม
อ่ะคุณวอคะคอนเสิร์ตฉลองวันเกิดของเราเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา
ก็ ก็ ก็ดีใจครับ ดีใจที่ ที่ทุกคนแบบให้การตอบรับ แล้วก็ดีใจที่ได้จัดตรงวันเกิดด้วย ด้วยก็ได้เจอกับทีมงานทุกคน แล้วก็ได้เจอกับ ทุกคนที่มาดูอะครับ รู้สึกว่า เออ เป็นวัยสามสิบที่ผ่านไปไวมาก อายุสามสิบแล้วยัง ยัง ยังทำงานอยู่เลย ยัง ยังแบบนายทัชอยู่เลย คือมัน มัน มันผ่านไปแบบไม่ต้องวิตกกังวลว่า เฮ้ย จะสามสิบแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยครับ ดีมากเลย
อ๋อ คือเราอ่ะแอบกังวลว่าตัวเลขจะเปลี่ยน แต่พอดีวันนั้นได้ทำช่วงนั้นได้ทำงานก็เลยไม่กังวลแล้ว
ใช่ แล้วก็มี มีคนแบบ Happy Birthday ด้วยนะ แบบแฟนๆที่ยัง ยังเหลืออยู่ที่ต้อง จะต้องแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ย ก็แบบ Happy Birthday ก็จริงๆก็ กลัวไหม คือกลัวครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า plan ที่เราจะทำให้ได้ก่อน สามสิบอะ หลาย plan เลยที่ ที่ ที่มันทำไม่สำเร็จนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นชีวิตนะฮะ อย่างนั้น
แต่มวลความสุขความสนุกจากแฟนๆก็คือแน่น
อืม ครับ
ทั้งคอนเลย
มีความสุขครับ
คนที่อยู่ในบรรยากาศด้วยอย่างน้องหยิ่นเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยก็ เขาเรียกว่าอะไรมันก็ได้ลุ้นไปทุกครั้งแหละครับ คืออย่างอย่างรอบนี้เป็นผู้ชม
อืม
อย่างเต็มที่จริงๆนะอย่างรอบก่อนๆก็จะมีให้ขึ้นไปแจมบ้างอะไรบ้างอันนี้ได้ดูก็ก็เห็นตั้งแต่ ก่อนเขาเรียกว่า run through แล้วแหละ อะไรเงี้ยก็ไปไปทำให้ฮึกเหิมอยู่ครับ
สิ่งที่อยากจะถามก็คือเพลงที่เขาร้องเนี่ยคุณเกิดทันเพลงไหม
มีหลายเพลงที่ผมนั่งเหวออยู่ครับ
ที่เกิดทันอ๋อ
ร้องตามไม่ได้ครับ
เออแต่คุณก็ดู
แต่
joy มากเหมือนกันนะมีลุกขึ้นเต้น
อะไรนะ
เออ
แต่มันก็ได้เห็น part การแสดงได้เห็น part ทำโชว์อะไรเงี้ยก็ก็ก็ตื่นเต้นครับ
เราเรามีติดใจมาเฮ้ยเพลงนี้ไม่เคยได้ยินนะแอบกลับไปฟังต่อว่าอะไรยังไงเขาดังตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อยากแอบกลับไปฟังครับ แต่ว่าพอกลับไปนึกถึงอะเอ๊ะ เพลงร้องว่ายังไงนะ <laughs> ไม่ไม่ค่อยผ่านหูแล้วสมัยผมดูแต่การ์ตูนเน็ตเวิร์ก
อ๋อเฮ้ยเราไฮโซ
อย่างอย่าง
ไม่ใช่คือดูแต่การ์ตูนไม่ได้เสพเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ทัน
อ๋อ
อย่างเรามีอวยพรอวยพรอะไรให้เขาแล้วยัง
มีมีอวยพรเรื่อยๆอยู่แล้วก็ก็ในโพสต์ Happy Birthday แหละ
ใน
ของของของขวัญขวัญ
ขวัญ
ของขวัญก็ให้ภาพวาดไปครับ
อืม
ใช่ว่าอยากให้ได้แรงบันดาลใจ ในการทำงานศิลปะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ก่อนจะปั้นหม้อคือเขาปั้นหม้อมาตั้งนานแล้วอย่างนี้ต้องเข้าใจอย่างนี้ แต่ว่า ยังไม่ได้ลงมือทำมันไม่มีเครื่อง แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะก็ยังมี iPad มีอะไรก็วาดรูป ซึ่งก็เห็นผลงานวาดก็ก็ทึ่งแล้วนะ ผมว่าก็เทียบเทียบกับศิลปินยุคนี้แหละเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำแค่นั้นเองหมายถึงว่ามาทำ part การแสดงอะไรเงี้ยคือมีมีเอกลักษณ์อ่ะก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดปั้นหม้อจนพอใจแล้วอยากจะทำโชว์อะไรเงี้ยก็
ฉันปวดใจ
ไม่สมมุติว่าหม้อเยอะจนไปตั้งโชว์ได้แล้ว
อ่าก็ถูกก็ถูก เยอะแล้ว
แล้วแล้วแล้วเขาอยากจะวาดรูป ซึ่งเป็นคนที่มีลายเส้นอ่ะเหมือนเหมือนลายมือเรามันชัดอยู่แล้ว ก็ไปทำผลงานให้คนอื่นได้ดูได้ก็ถึงได้เลือกผลงานได้เป็นศิลปินยุคนี้ไงจะได้เห็น
พี่วอแล้วเป็นไงได้จุดประกายอ่ะพอเขาให้ไป
เป็น inspiration แบบอยากเลย
มีจุดประกายขึ้นมาแน่
อ่าจุดประกายคือเป็นศิลปินที่ผมชอบอยู่แล้วครับคุณก้องก้องการแล้วก็คุณซันเตอร์ที่ collab กันด้วยไปดูภาพอีกทีนึงอ่ะคือซันเตอร์เขาจะวาดเล็กมากเลยแล้วตอนแรกผมไม่คิดว่าจะเขาจะได้
ใช่
collab กันก็เป็นรูปที่แบบ
ความความหมาย
แสดงว่าเขาใส่ใจ
ยอด
มันดี
ทุกรายละเอียดนะ
อยาก
ครับ
ใช่มันมีความอ่ะ
อยากรู้ว่าตอนที่แบบว่าหยิ่นได้แบบ ได้มาแล้วได้ที่ได้ชิ้นเนี้ยจะมาให้เขาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าผมไม่ห่อเลย อยากให้ได้เห็นว่าเออ ผมใช้ความพยายามมากนะในการหามาได้ เพราะว่ารูปรูปนี้เนี่ย พอเราอยากให้เขาช่วงวันเกิดมันกลายเป็นรูปที่ถูก pre-order มาตั้งนานแล้วแล้วมันปิดไปแล้ว เท่ากับว่าเราไม่มีโอกาสจะไปได้ถ้าไม่มีคนขาย
อ่า
แล้วช่วงก่อนวันเกิดเป็นช่วงที่เขาปล่อยรูปพอดี แล้วก็มีคนที่นั่นแหละเข้ามีสิทธิ์ได้ไปซื้อ แล้วก็นำมาปล่อย ผมก็เลยรีบเข้าไปทักคืออย่างนี้ ถ้าเกิดผมไปซื้ออย่างอาจารย์เฉลิมชัยหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้จุดประกายถึงเขาจะเป็นศิลปินจริงแต่มันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันคือของล้ำค่า แต่พอเป็นของคนยุคนี้อ่ะเออมันอาจจะได้อะไรกลับมา บวกกับอือฮึ
แสดงว่าคือ ตั้งใจแบบว่าคิดเป็น step ไว้แล้วว่าอ๋อที่ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็คือ จดไว้เลยว่าจะต้องเข้าไปทำตรงนี้ให้ได้
ใช่เพราะว่ารู้จักกันนานครับให้นู่นให้นี่มันก็เยอะแล้วอ่ะก็ปีก่อนๆผมให้ของจำเป็น เครื่องชงกาแฟบ้างทีวีบ้างตอนนี้คือมันล้นละก็เลยมาสิ่งที่ นั่นแหละ ความหมายที่ผมบอกไปอีกอย่างมันเป็นอ่ะอีกร้อยปีเขาอาจจะเป็นของหายากก็ได้ อย่างน้อยลูกหลานเขาก็ก็ยัง
อ่า
แสดงที่พูดมาเมื่อกี้ขิงหรืออวด
ส่งต่อ อะไรครับเนี่ย
อ่ะพี่วอน้องให้ขนาดนี้แล้วน้องก็ยังรอสิ่งหนึ่งจากพี่วออยู่
เฮ้ย
<laughs> ครับ
ครับ
ยังไงฮะ
คือคือ คือจริงๆแล้วปั้นจริงๆตั้งตั้งใจจะแบบปั้นให้เขาแล้วนะแต่ว่าฝีมือเรายังแบบรู้สึกว่าขาดอีกนิดนึงเรายังไม่พอใจในผลงานของเราสัก
เราเป็น Mister Perfect หรือเปล่า
ที ไม่รู้คือคือจริงๆจะให้ไปตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีตาปั๊มลายเซ็นอ่ะแล้วพอมีก็เฮ้ย รอตาปั๊มดีกว่า เฮ้ย รอเคลือบที่มันดี เคลือบที่มันใช่อะไร
จะได้ไหมได้กี่โมงจะได้
ได้ ได้แน่นอน
ได้ได้
ได้แน่นอนครับ
มีชั้นวางรอแล้ว
เอออย่างโจทย์ปีหน้ามันจะยากขึ้นไหมคะ
อุ้ย
ยากแน่นอนนะครับเครียดทุกปี แต่ก็ใกล้ๆแล้วมันจะมีไอเดียโผล่มาเองใช่
อย่างหยิ่นปีนี้เขาสามสิบแล้วเขาร้องเพลงสามสิบอย่างแจ๋วรีวิวหน่อยสามสิบเขาแจ๋วไหม
แจ๋วก็แจ๋วครับผมเนี่ยจริงๆพี่บิ๊กสามสิบกันยังครับ
เอา
ยัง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 
จริงเหรอ
สิบสามนะครับ
อันนี้ก็เราจะเข้าใจอยู่แล้วว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยช่วงยี่สิบกว่าถึงสามสิบมันจะ มันชัดอยู่แล้วแต่ว่าเขาเป็นคนที่ผมรู้สึกว่า ดี เอ็น เอ ดีนะ
อ่า
ก็คือ ตัวกายภาพเขายังยังยังรู้สึกว่าเป็นยี่สิบต้นๆได้อยู่เลยอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาก็นี่อาจจะเป็นข้อข้อดีของสามสิบยังแจ๋วเขาก็ได้
อย่างวอเองสามสิบแล้วเรามีเป้าหมายในชีวิตของเราไว้ยังไงบ้าง
ครับ เป้าหมายเดิมยังทำไม่จบเลยครับ ยังทำไม่หมดเลย ก็ ก็น่าจะเป็นเป้าหมายเดิมที่ตั้งเป้าว่าก่อนสามสิบจะทำ ทำไม่ได้ก็มาทำในปีนี้ก็ ช่างมันครับ เรื่องอายุปล่อยไป เรา เราทำเท่าที่เราอยากทำ แล้วเป้ามันจะไปถึงเมื่อไหร่ มันก็เมื่อนั้น ไม่ต้องกำหนดว่าอายุมันจะเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าเราอยากทำหลายอย่างมากไง
อยากทำหลายอย่าง
เรามีของขวัญให้ตัวเองไหมคะ
ของขวัญให้ตัวเองคือการ ผมรู้สึกว่าการทำงานที่ชอบมันเป็นของขวัญให้ตัวเองแล้วอ่ะ คือผมเป็นคนที่ ที่ไม่ค่อยชอบมีของซื้อของอะไรให้ตัวเองอ่ะ แต่ชอบ ชอบเสพ ขณะนั้นที่เราได้ทำมันคือของขวัญแล้วอ่ะ ที่ ที่
ความรู้สึกที่จะกำลังทำอะไร
ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าณตอนนี้เราก็มีสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขอยู่
มีครับ ตอนนี้ก็คือ ความสุขแบบ โอเคแล้วอ่ะ ไม่อยากแบบเวลาคนมาถามว่าอยากย้อนเวล ถ้าย้อนเวลาได้จะกลับไปทำอะไร ผมไม่ ไม่ได้อยากจะไปทำอะไร
ก็เดินทางต่อไปทำต่อไปอ่ะงั้นถามเรื่องน้องหยิ่นไปเล่น
ครับ
เอ็ม วี อ่าไงบ้างคะเขาก็เอก
อ๋อครับ
เอ็ม วี
ดีครับดีก็ได้ไปขัดเกลาการแสดง เพื่อเก็บประสบการณ์
ขัดเกลา หา
อีกอะไรเงี้ย เอ็ม วี ก็จะปล่อยพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมครับ
อืม
ก็ก็รอรอชมแล้วไงครับ แต่จริงก็ก็ดีนะได้ได้ขัดเกลาจริงๆแหละแบบได้ได้แสดงตอนแรกละครก่อนเราก็เก็บประสบการณ์มาประมาณหนึ่งแล้วพอไปถ่ายซีรีส์ก็ไปบังเอิญเจอเคล็ดลับอะไรบางอย่างเราก็มันก็สามารถนำมาใช้ใน
อ่า
เอ็ม วี ได้อีกก็ ทึ่งครับทึ่งในตัวเอง
แสดงว่าซีนไม่ธรรมดา
โอ้โหตาผมแห้ง
เฮ้ย
คือแบบ
เอาแล้ว
เอออะร้องเพลง
เพลงร้องเพลงนะครับใช่เป็น
ร้องเพลงครับพี่อะตอมไม่ต้องเข้าเลยอะไรครับ
อ่ะแล้วอย่างซีรีส์ของเราเนาะที่กำลัง ใกล้แล้ว อ่าใกล้บวงสรวงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ในไม่ช้านี้
ก็ถ่ายทำไปได้นั่นแหละ อย่างที่ทุกคนเห็นสิบ เท่าไหร่
เข้ากำลังจะเข้าสิบห้าครับ
สิบห้าครับ สิบห้าคิวก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม อุบไว้ก่อน เดี๋ยวบวงสรวงพี่ๆไม่มาใช่
จะค่อยไปถามวงสรวง
อุบ อุบ
แปลว่าเชิญเลยทุกคน
ครับ
เรียนเรียนเชิญครับเรียนเชิญเรียนเชิญนะครับ
เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญทุกคนเลยครับ
พี่ว่าชื่อเรียน subject แต่มาเรียนเชิญอะไรเดี๋ยวทุกคนแล้วเรียนเชิญเลยครับทุกคนอย่างเงี้ย
เออไปงานไหนยังไงมัน
เรียนเชิญนะครับ มางานบวงสรวงของซีรีส์ Jack and Joker ครับ
Jack and Joker
หลาย ๆ คนรอฟังเพลงจากพี่วอด้วย จะมีโอกาสไหมคะ อีกครึ่งปีนี้
อืม เนี่ยแต่งไว้แล้วครับ
เอ้ย
ก็เลยจะมาร้องสักหนึ่งประโยควันนี้เลย
แน่จะมาร้องในงานนี้งานนี้เลย
งานนี้เลย อ่ะ เริ่ม
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
สามสองหนึ่ง
ฉันรักเธอ
อ๋อแต่งไว้ท่อนเดียว
อันนี้อันนี้ร้องเพลงหรือบอกใคร
ใช่ครับ
แต่งไว้ท่อน
อันนี้เป็นเป็นเพลงเป็น
ท่อนหนึ่ง
จบไปไปแล้วเพลงหนึ่งจะจะทำสิบสองเพลงเป็นอัลบั้มหนึ่ง
อ่ะเพลงที่สองมา
อ่าเพลงที่สอง
สาม
เจ็บมากเลย
อ่า
อ่าสองเพลง
คิดจะทำเพลง
เพลงที่สามอ่ะ
จะเอาอีกเหรอครับ
คุณจะทำเพลงภาษาอื่นๆอีกไหม
ฮะ
ภาษาอื่น
มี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 แบบอินเตอร์
อย่างเช่น
อันนี้เราจะเป็นเวทีเดบิวต์
Hello baby
อ่า
เพลงที่สาม
มีหยิ่นด้วยใช่ไหมที่ collab อ่ะลิขสิทธิ์
คน มีมี
โอ้เครียดเลยอะแต่ละเพลง
เขาก่อนเลย
ก็แรปอยู่แล้ว
คือ
ใช่ไหมเพลงที่สี่
คน คนยุคนี้เขาเสพอะไรสั้นๆนะเขาก็เลยแบบเราต้องทำเพลงแบบ
อ๋อยอดวิวนี่โอ้โหแซงไปเลยเนี่ยหลายๆคนนะ
เออ โห พันล้านอ่ะ
เข้าครับ
ค่ะเอ่ออีกครึ่งปีสุดท้ายเนอะแฟนๆนอกจากจะรอซีรีส์แล้วเราจะมีอะไรอีกคะนอกจากกิจกรรมแล้วก็มีซีรีส์ที่แฟนๆทราบแล้ว
อืม
พอจะมีอะไร spoil ที่จะเจอกับแฟนๆไหม
spoil ผมว่ามีแน่ๆครับ แต่ว่าเราเราแบบตอนนี้ทำเป็นอย่างๆเลยตอนนี้เราโฟกัสที่ซีรีส์เป็นหลักเลยครับ แต่พอจบแล้วอ่ะถามว่ามีแผนไหมมีมีแผนที่คุยกับทีมงานไปแล้วครับว่าเราจะมีอะไรให้แฟนๆได้ดูบ้าง
ใช่ครับตามนั้นเลยครับ
โอเคอาฝากให้แฟนๆติดตามค่ะ
ก็ฝากให้ติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นงานตอนนี้ก็จะเป็นงานแบบงานอีเวนต์อะไรเงี้ยก็รอดูในช่องทางของพวกเราได้ครับผมก็มาเจอกันถ้าเกิดคิดถึงกันนะครับส่วนผลงานหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์นะครับเดี๋ยวเราจะมารู้ทุกอย่างมาพร้อมกันในวันบวงสรวงแล้วกันนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
อืมครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไหมครับ
หยิ่น-วอร์พี่ขอทางนี้ก่อนเลยนะ
ได้
หนึ่งสองทางนี้นะคะหนึ่งสองอีกทีนะคะ